มีรอยยิ้มได้ศิลปินก็สบายใจเอาเป็นว่าเพลงสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอมอบให้กับทุกคนขอให้มีความสุขมากๆครับผมรักคุณยิ่งกว่าใคร ตบมือตามจังหวะ เอ้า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  รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่และเฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ขอมีส่วนร่วมกันหน่อย ผมโห่ให้ทุกคนร้อง เอาหนึ่งสองสามโอ้ ย ยอด เย่เย่ รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ขอเสียงตบมือให้กับคุณอ๊อฟ ศุภณัฐด้วยค่ะ โอ้โห
สวัสดี
ก่อนจะไปพูดคุยกับพี่อ๊อฟกันนะคะ หลาย ๆ ท่าน โอ้โห เต็มอิ่มเลยให้พี่อ๊อฟใส่แมสก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่อ๊อฟด้านหน้าเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างคะพี่อ๊อฟค่ะ ปกติเคยมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามไหมคะ
มาผมว่าไม่น่าจะเกิน2
ปกติมาอยู่ไหมคะ
ครั้งในชีวิตที่อยู่อัมพวา
อ๋อ
แต่ สถานที่สวยๆแบบนี้เพิ่งรู้จักเลยครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
สวยจริงๆมาครั้งแรกครับผม
ตอนนี้ช่วงนี้โควิด -19 ค่ะ ชาวสมุทรสงครามค่ะเจอปัญหาเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ลดลง
ครับ
อยากให้พี่อ๊อฟเนี่ยช่วยพูดเป็นกำลังใจให้กับชาวสมุทรสงครามนิดนึงค่ะ ก่อนจากลากันเนาะ
ครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายคนพื้นที่ที่นี่หรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
ค่ะ อ่าค่ะ
บางคนบอกว่าอุ้ยฉันช่วงนี้อยู่บ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เนาะ
เครียด ไม่ต้องเครียดเนาะ
ความที่น่ากลัวมันค่อยๆที่จะซาลงหายไป
ค่ะ
ลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราทั้งเราเองรวมถึง โลกของเรามันจะแข็งแรงขึ้นก็ให้กำลังใจคนพื้นที่แล้วก็ให้กำลังใจคนที่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยก็ขอให้กลับมาเที่ยวอย่างเดิมโดยเร็วนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยมากๆสังเกตจากตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยฮะโอ้ทุกคนนี่นะตรวจมาตรการเข้มข้นมากนะครับเข้มงวดมากๆเลยเพราะนั้นถือว่าเป็นจังหวัดและเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยฝากบอกกันด้วยนะครับบอกต่อกันด้วยให้มาเที่ยวอัมพวากัน
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณคุณอ๊อฟด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ฝากผลงานนิดนึง
ได้ครับผมก็
นะคะสำหรับ FC ค่ะ ตอนนี้
ครับผมหมอลำซัมเมอร์นะครับผมละครช่อง7นะครับก็จะ
ค่ะ
on เดือนหน้านี้มีใครติดช่อง7ไหมจ๊ะ ที่บ้านมีใครติดช่อง7ไหมจ๊ะมี
อ๋อ
ไปหาเปิดชมกันได้
ค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับก็หมอลำซัมเมอร์นะครับเอามาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสได้มีส่วนร่วมด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ มีผลงาน กล้วยลูกเทพ <laughs> ตอนนี้หน้าฝนก็ยังไม่มีนะครับแต่สามารถสั่งในเพจได้
อ่า
นะครับชื่อกล้วยลูกเทพพิมพ์ง่ายๆเป็นกล้วยตากนะครับผม
ช่วยอุดหนุนนะคะ
ช่วยอุดหนุนกันได้ครับแล้วก็ยังมีผลงานอีกอย่างหนึ่งก็คือยูทูบเบอร์นะครับผมก็ช่อง
ได้ค่ะ ค่ะ
AY Channel ครับฝากไว้ด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ๊อฟ ศุภณัฐด้วยค่ะ ขอบคุณคุณอ๊อฟด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณอ๊อฟไปพักผ่อนนะคะ โอ้โห จบไปแล้วค่ะสำหรับบทเพลงกันไพ